ครับก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับช่วงเปิดสักเล็กน้อยนะครับ ครับกราบเรียนท่านคณบดี คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับท่านประธานกสทช.เข้าสู่งานเสวนา นะครับภายใต้โครงการอาสมความคิดอรุณสรเทศณลานเกียร์นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับเราใช้ชื่อว่า สู่ยุคโทรทัศน์ดิจิตอลหรือดิจิตอลทีวีนะครับที่ กำลังเป็นกระแสที่ทุกๆคนนะครับผมคิดว่าในประเทศนะครับพูดถึงนะครับโดยงานเสวนาในวันนี้นะครับก็จัดที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางกสทช.นะครับแล้วก็ทางสำนักพิมพ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ลำดับแรกครับก็ ผมดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับก็เป็นอาจารย์ที่คณะนะครับวันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงเช้าครับ ลำดับถัดไปครับขอกราบเรียนเชิญ ท่านคณบดีศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์นะครับได้ให้เกียรตินะครับขึ้นมากล่าวถึงที่มานะครับของการจัดงานเสวนาในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญท่านคณบดีครับ
กราบเรียนพลอากาศเอกธเรศ ปุณศรี ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ท่านวิทยากร ท่านผู้ดำเนินรายการ และท่านผู้เข้าร่วมรับฟังการเสวนาทุกท่าน คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งานเสวนา และนิทรรศการทางวิชาการเรื่อง สู่ยุคโทรทัศน์ดิจิทัล อันจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง ทางเทคโนโลยีอย่างยั่งยืนของประเทศในอนาคต ปัจจุบันการแพร่ภาพโทรทัศน์ของประเทศไทย กำลังเปลี่ยนแปลงจากระบบอนาล็อก ไปสู่ระบบดิจิทัล จึงจัดให้มีการเสวนาและนิทรรศการในหัวข้อเรื่องสู่ยุคโทรทัศน์ดิจิทัลขึ้นภายใต้การสนับสนุนจากคณะกรรมการกิจการกระจ เสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ที่ทุกๆท่านรู้จักดี ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้และกระตุ้นให้ประชาชนในวงกว้าง ได้รับทราบและตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงระบบการแพร่โทรทัศน์ ที่กำลังจะเกิดขึ้น การเสวนาครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ ทั้งนักวิชาการ ผู้ประกอบการสถานีวิทยุโทรทัศน์ ผู้ผลิตสื่อวิทยุโทรทัศน์ ผู้ผลิตอุปกรณ์โทรทัศน์ ภาคอุตสาหกรรมโทรคมนาคม หน่วยงานกำกับดูแลโทรคมนาคม และหน่วยงานเอกชนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มาให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆที่ถูกต้อง เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการแพร่ภาพ ระบบโทรทัศน์ ทั้งแบบอนาล็อกและดิจิทัล ความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงไปเป็นระบบดิจิทัล ซึ่งคาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ พลอากาศเอกธเรศ ปุณณศรีประธานกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กล่าวเปิดการเสวนานิทรรศการในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ
กับเรียนท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ท่าน ผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมงานเสวนาวิชาการ นักวิชาการและ น้องๆ นักศึกษา นะครับ ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาเป็น ประธานใน งานเปิดการ เสวนาทางวิชาการเรื่อง สู่ยุคโทรทัศน์ดิจิทัล ที่จัดขึ้นโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ งานเสวนาในครั้งนี้มีความสำคัญในหลายมิติ ประการแรก กิจกรรมนี้ถือเป็นการเปิดโลกทัศน์ และนำความรู้ที่มีคุณค่า เกี่ยวกับโทรทัศน์ในยุคดิจิทัล ไปสู่ประชาชนในวงกว้าง ซึ่งสอดคล้อง กับการดำเนินงาน ของกสทช.ในปัจจุบัน ที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เกิดการเปลี่ยนผ่านระบบโทรทัศน์ภาคพื้นดินของประเทศไปสู่ยุคดิจิทัล อันจะนำมาซึ่งประโยชน์อย่างมากต่อสังคมไทย การจัดการเสวนาทางวิชาการครั้งนี้ จึงนับว่าเหมาะสมแก่ยุคสมัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ และประการที่สอง การจัดงานในครั้งนี้ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีบทบาทเป็นแหล่งความรู้ชั้นนำ ของประเทศ เป็นเจ้าภาพจึงเป็นโอกาสอันดีที่ผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านจะได้เรียนรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีโทรทัศน์ดิจิทัลได้อย่างถ่องแท้ครบถ้วนทุกมิติ ทั้งจากนักวิชาการชั้นนำของประเทศ วิศวกรผู้ทรงคุณวุฒิในภาคอุตสาหกรรมโทรทัศน์ ผู้ประกอบการสื่อโทรทัศน์ของประเทศ รวมทั้งจากคณะกรรมการกสทช.เอง นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสอันดี ที่ภาคส่วนต่างๆของประเทศจะได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจ และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกัน ในการพัฒนาอุตสาหกรรมโทรทัศน์ของประเทศ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผมมั่นใจว่าการเสวนาเรื่องสู่ยุคโทรทัศน์ดิจิทัลภายใต้โครงการอาสมความคิดอรุณสรเทศณ ลานเกียร์ครั้งนี้ จะอำนวยประโยชน์ทั้งกับประชาชนโดยทั่วไปและก็สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับผมขอถือโอกาสนี้แสดงความชื่นชม และขอขอบคุณวิทยากร ตลอดจนเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนร่วมในการจัดการเสวนาครั้งนี้ ทุกท่านครับ บัดนี้ได้โอกาสอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการเสวนาทางวิชาการเรื่องสู่ยุคโทรทัศน์ดิจิทัลครั้งนี้และขอให้การเสวนาดำเนินการลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายทุกประการขอบคุณครับ
ครับลำดับถัดไปครับเนื่องจากวันนี้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับจากทางสำนักงานกสทช.นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีครับท่านศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์นะครับได้มอบของที่ระลึกครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับให้กับท่านประธานกสทช.ครับ ท่านพลอากาศเอกธเรศ ปุณณศรีครับ ครับ เนื่องจากแหมวันนี้นะครับอย่างที่ท่านประธานกสทช.ท่านกล่าวไว้นะครับเราได้รับเกียรติจากวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมนับรวมในลิสต์ที่ผมมีนะครับกว่า30ท่านนะครับเรียกว่าเป็น นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเบอร์ ต้นๆนะฮะสุดๆของประเทศไทยของเราเนี่ยมาอยู่ที่คณะวิศวะตอนนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ลำดับถัดไปครับนะครับเพราะว่าวันนี้เราเสวนาสู่ยุคโทรทัศน์ดิจิตอลนะครับโทรทัศน์ดิจิตอลดังนั้นคงหนีไม่พ้นกับก็คงต้องมีทีวีนะครับนะต้องมีรีโมทสักหน่อยครับผมนะครับขอเรียนเชิญครับท่านประธานนะครับกสทช.ครับได้ให้เกียรติกดเปิดงานครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมดีที่ถอยห่างมาหน่อยนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงโวยวายจะออกไปได้ <laughs> ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับมาแล้วครับเราได้เปิดงานเสวนาครับสู่ยุคทีวีดิจิตอลอย่างเป็นทางการนะครับครับผมลำดับถัดไปครับนะครับวันนี้อย่างที่ผมเรียนครับว่าเรามีวิทยากรนะครับและผู้เชี่ยวชาญมาจาก หลากหลายที่นะครับก็เพื่อเป็นเกียรตินะครับแล้วเก็บเป็นที่ระลึกครับขอเรียนเชิญถ่ายภาพพร้อมกันสักหนึ่งภาพนะครับโดยรูปแรกครับนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน พันเอกดร.นที ศุกลรัตน์นะครับผมนะครับเรียนเชิญท่านรองคณบดีครับท่านอาจารย์แนบบุญนะครับ แล้วก็ท่านคณบดีครับและท่านประธานครับเป็นรูปที่หนึ่งก่อนครับผมเรียนเชิญครับ แล้ววันนี้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้เชิญน้องๆทีมผู้นำเชียร์นะครับเชียร์ลีดเดอร์ งานฟุตบอลประเพณีนะครับมาร่วม กิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับแหมน้องๆหน้าตาสดใสมาเชียวนะครับ นะฮะ สร้างบรรยากาศในห้องนี้ให้ดูสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด <laughs> นะครับ สำหรับภาพถัดไปครับขอเรียนเชิญท่านวิทยากรทุกๆท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยากร นะครับ ทุกๆท่านที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมงานเสวนา นะครับในวันนี้ครับ ซึ่งแต่ละท่านนะครับก็เป็น วิทยากรเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศทั้งนั้นเลยนะครับทางด้านเกี่ยวกับเรื่อง นะฮะทีวีดิจิตอลนะครับ เรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่านเลยครับผม นะครับ มีแซวบอกเบียดหลีดไม่เป็นไร ได้ครับ เอาละครับเมื่อกี้มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยงานเสวนาและงานนิทรรศการของเราเนี่ยนะครับมี2วันนะครับคือมีวันนี้วันที่17แล้วก็พรุ่งนี้วันที่18ด้วยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มีของรางวัลแจกโอ้โหตลอดวันเลยทีเดียวนะครับของรางวัลที่แจกนี่นับไม่ถ้วนนะครับดังนั้นก็ อยากให้ทุกๆท่านนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเรายังมีจนถึงช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ถึงพรุ่งนี้ทั้งวันนะครับ นะก็มาพบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ครับ ลำดับถัดไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแหมเราต้องเริ่มต้นนะครับด้วยหัวข้อที่ผมคิดว่า หลายๆท่านสนใจแม้กระทั่งตัวผมเองก็สนใจมากๆและอยากรู้มากนะครับเพราะว่าจะเป็นการบรรยายครับในหัวข้อการเปลี่ยนผ่านโทรทัศน์สู่ระบบดิจิตอลนะครับหลายๆท่าน คงงงๆอยู่เหมือนกันนะครับยังอยากรู้เอ๊ะมันยังไงกันแน่นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราได้วิทยากรรับเชิญเนี่ยนะครับซึ่งท่านให้เกียรติที่คณะวิศวะจุฬาเป็นอย่างสูงครับกราบเรียนเชิญ ท่านพันเอกดร.นที ศุกลรัตน์ครับผมนะครับให้เกียรติมาบรรยายในเรื่องการเปลี่ยนผ่านโทรทัศน์สู่ระบบดิจิตอลครับ
เรียนท่านคณบดีท่านคณาจารย์นะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ ทุกท่านนะครับผมพันเอกนที ศุกลรัตน์เป็น ประธานด้านกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์และก็เป็นรองประธานกสทช.นะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ สำหรับ สิ่งสำคัญที่ผมจะนำเรียนต่อทุกท่านวันนี้ครับก็ขอพูด ในลักษณะของบรรยากาศของการเสวนานะครับก็ จะเรียนกับทุกท่านว่ากิจการโทรทัศน์เป็นกิจการที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำคัญยังไงนะครับ ถ้าท่านดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาประกาศคสช.ฉบับที่4เนี่ยปิดทั้งทีวีและวิทยุก่อนนะครับเพราะว่า ทั้งทีวีและวิทยุคือสิ่งที่ เขาเรียกว่า mass media ก็คือนำข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนเพราะฉะนั้นต้อง สามารถที่จะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆไปสู่ประชาชนในวงกว้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปิดขึ้นตามลำดับนะครับจะเห็นได้ว่าการ ควบคุมข้อมูลข่าวสารที่สำคัญก็คือผ่านวิทยุและโทรทัศน์นะครับเพราะฉะนั้น กิจการโทรทัศน์เนี่ยเป็นกิจการที่มีความสำคัญสำหรับประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและปัจจุบันเนี่ยก็ยิ่งมีความสำคัญนะครับ คนมากกว่า 98% ของประเทศรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากกิจการโทรทัศน์นะครับแล้วก็ ผมคิดว่านอกจากข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความบันเทิงต่างๆในบ้านก็เป็นสิ่งที่ คนจำนวนมากรับรู้จากทีวีถ้าเรา สังเกตดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวนะครับหรือว่านั่งที่ห้องรับแขกนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนก็คือหยิบรีโมทขึ้นมาเปิดทีวีก่อนนะครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า คุ้นเคยสำหรับทุกๆคนนะครับผู้ที่จบการศึกษา ในประเทศไทยจบไปเริ่มมี งานทำเมื่อไหร่นะครับ <coughs> เราเริ่มที่จะ มี ที่อยู่เป็นของตัวเองเมื่อไหร่สิ่งแรกที่ต้องหาก็คือต้องมีทีวีก่อนนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญทีนี้ถามว่าความสำคัญของการเปลี่ยนผ่านระบบโทรทัศน์จาก อนาล็อก ไปสู่ระบบดิจิทัลนะครับมีความสำคัญยังไง จริงๆแล้วผมต้องเรียนว่ามันคือการเปลี่ยน ระบบโทรทัศน์ให้กลายเป็น ระบบที่เข้าสู่กระแสหลักของโลกนะครับกระแสหลักของโลกคือระบบดิจิทัลนะครับระบบดิจิทัลคืออะไร ระบบดิจิทัลคือ Convergence คือทุกอย่างมันคือ 1 และ 0 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนระบบโทรทัศน์ให้เป็นระบบดิจิทัลเนี่ยมันจะทำให้มันเข้าสู่เหมือนกับ สร้างโครงสร้างที่อยู่ภายในของ ข้อมูลของทีวีเนี่ยให้มันเป็นรูปแบบเดียวกับกิจการสื่อสารประเภทอื่นๆทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ระบบโทรทัศน์เราเป็นระบบอนาล็อกเนี่ย โทรทัศน์ของเราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าสู่กระแสหลักได้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเป็น โทรทัศน์ให้เป็นระบบดิจิทัลคือการทำให้ กิจการโทรทัศน์เนี่ยสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ใน โครงสร้างของการหลอมรวมสื่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ โต้แย้งในแง่ของเชิงกระแสโลกาภิวัตน์ในแง่ของกระแสของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวมนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนโทรทัศน์ไปสู่ระบบ ดิจิทัลจึงมีความสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้กิจการโทรทัศน์เนี่ยมันสำคัญต่อประเทศไทยอยู่ต่อไปนะครับ อีกประการหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลคือการที่ ประเทศของเรามีองค์กรกำกับดูแลเกิดขึ้นนะครับ คือมีกสทช.เขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ การมีกสทช.ทำให้มีกสท.ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลทางด้านวิทยุและโทรทัศน์นะครับ ทุกคนถ้ากลับไปดูในอดีตจะเห็นได้ว่าเรามีรัฐธรรมนูญปี 2540 มานะครับ กรรมการด้านโทรคมนาคมเกิดขึ้นได้ แต่ด้านวิทยุและโทรทัศน์ไม่เคยเกิดขึ้น จนกระทั่งถูกบังคับให้เกิดขึ้นก็คือถูกพ่วงอยู่ในกสทช.นะครับ ถูกพ่วงอยู่ในกสทช.หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าไม่มีคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจ